คุณเคยคิดไหมว่าภายในรูปปั้นพระพุทธรูปเก่าอาจซ่อนความจริงที่ไม่มีใครกล้าเปิดเผย คืนหนึ่ง สุนัขชราตัวหนึ่งวิ่งชนรูปปั้นพระพุทธรูปจนแตก แต่สิ่งที่ตำรวจพบข้างในกลับทำให้ทั้งวัดสั่นสะเทือน เสียงประตูใต้ดิน แสงสีทอง และความลับที่รอเปิดเผยตลอดหลายร้อยปี ความจริงนี้จะทำให้คุณขนลุกจนไม่กล้ากระพริบตา สุนัขชราตัวหนึ่งเดินโซเซ ผ่านลานวัดในยามเช้ามืด หมอกสีขาวบางปกคลุมพื้นหญ้าและกลิ่นธูปลอยอวนในอากาศ เสียงระฆังวัดดังเบาๆผสมกับเสียงลมพัดใบโพไหวกราว ดวงตาสุนัขมัวหม่นและร่างกายสั่นเล็กน้อยเหมือนรับรู้สิ่งผิดปกติ มันวิ่งสะดุดแล้วพุ่งเข้าชนรูปปั้นพระพุทธรูปเก่าแก่กลางลาน เสียงแตกหักก้องกังวานในความเงียบ เศษปูนกระเด็นกระจายบนพื้นดินเย็นเฉียบ พระภิกษุและชาวบ้านที่อยู่ใกล้ต่างตะลึงจนพูดไม่ออก ภายในรูปปั้นที่แตกออกปรากฏโพรงมืดลึกน่าพรั่นพรึง กลิ่นอับและกลิ่นเหม็นเน่าโชยออกมาทันที แสงแดดอ่อนส่องลอดผ่านเศษปูนทำให้เห็นวัตถุลึกลับข้างใน บางสิ่งมีสีคล้ำและรูปร่างประหลาดราวกับซ่อนความลับมานาน ตำรวจถูกเรียกมาที่เกิดเหตุอย่างเร่งด่วน เสียงวิทยุสื่อสารดังแทรกความเงียบ เจ้าหน้าที่ก้าวเข้ามาอย่างระมัดระวังพร้อมไฟฉายในมือ สายตาทุกคู่จับจ้องไปยังโพรงนั้นด้วยความตึงเครียด เมื่อไฟฉายส่องเข้าไปภาพที่เห็นทำให้หัวใจเต้นแรง เงาร่างบางอย่างขยับได้เหมือนยังมีชีวิต เสียงดังครืดคราดเบาๆดังออกมาจากด้านใน บรรยากาศรอบลานวัดกลายเป็นเย็นเยือกยิ่งกว่าเดิม พระภิกษุรูปหนึ่งยกมือปิดปากด้วยความตกใจ หญิงชราที่มากราบไหว้ทรุดลงกับพื้น สุนัขชรานั้นยืนตัวแข็งหูลู่ต่ำดวงตาจ้องโพรงนั้นไม่กระพริบ เสียงนกกระรีดร้องอยู่บนกิ่งไม้ราวกับเตือนภัย ตำรวจคนหนึ่งค่อยๆเอื้อมมือเข้าไปใกล้ช่องโพรง แสงไฟฉายสั่นเพราะมือเขาเริ่มสั่น กลิ่นคาวลอยแรงขึ้นจนแทบหายใจไม่ออก เงาลึกลับด้านในเริ่มเผยรูปร่างทีละน้อย เสียงลมหายใจหนักๆดังขึ้นอย่างกระทันหัน ผิวสัมผัสของวัตถุข้างในเย็นจัดเหมือนน้ำแข็ง เจ้าหน้าที่รู้สึกถึงแรงบางอย่างดึงสายตาให้มองลึกเข้าไป ราวกับมีบางสิ่งกำลังจ้องตอบกลับมาจากความมืด ทันใดนั้นแสงไฟฉายสะท้อนดวงตาสีแดงสองดวงในโพรง เสียงฮึดฮัดแผ่วต่ำดังขึ้นพร้อมกับการเคลื่อนไหวฉับพลัน ลมเย็นจัดพัดผ่านลานวัดเหมือนมีใครเปิดประตูสู่ที่มืดมิด ผู้คนรอบลานวัดเริ่มถอยหลังโดยไม่รู้ตัว ตำรวจพยายามรวบรวมสติและขยับเข้าใกล้มากขึ้น กล้ามเนื้อบนแขนแข็งเกร็งจนเส้นเลือดปูด เสียงหัวใจเต้นดังในอกทุกคนชัดเจนยิ่งกว่าทุกครั้ง โพรงในรูปปั้นยังคงขยับและขยายใหญ่ขึ้นอย่างน่าสยอง เศษปูนรอบโพรงเริ่มร้าวเพิ่มขึ้นเหมือนมีแรงจากด้านในดันออกมา เสียงแตกดังกรอบแกรบยิ่งขึ้นจนทุกคนต้องเอามือปิดหู ดินใต้ฐานรูปปั้นสั่นไหวเบาๆคล้ายแผ่นดินไหว แสงไฟฉายสะท้อนให้เห็นลวดลายแปลกประหลาดที่ผนังโพรง ตำรวจอีกคนรีบใช้วิทยุขอการสนับสนุน พระภิกษุสองรูปพยายามท่องบทสวดเสียงสั่น ลมหายใจของผู้คนเริ่มสั้นและติดขัด กลิ่นอับเปลี่ยนเป็นกลิ่นเหมือนเลือดสดใหม่ สุนัขชราหอนเสียงต่ำยาวก้องไปทั่วลานวัด ดวงตาสีแดงในโพรงเริ่มเคลื่อนใกล้ขึ้นเรื่อยๆ เสียงคล้ายกรงเล็บขูดผนังดังแกรกกราก ความเย็นรอบบริเวณกลายเป็นเย็นเฉียบเหมือนอยู่ในถ้ำ ทันใดนั้นเศษปูนก้อนใหญ่หล่นลงกระแทกพื้นดังสนั่น เงาร่างคล้ายคนแต่รูปร่างบิดเบี้ยวโผล่พ้นจากโพรง ผิวหนังดำคล้ำและแห้งแตกเหมือนถูกฝังมานานหลายปี มือยาวและนิ้วเรียวแหลมสั่นระริกเหมือนมีชีวิต ผู้คนกรีดร้องและวิ่งหนีออกจากลานวัด ตำรวจพยายามตั้งแนวแต่ขาสั่นจนแทบยืนไม่อยู่ เสียงหัวเราะแผ่วต่ำดังสะท้อนจากภายในโพรง ลมหายใจของทุกคนขาดห้วงราวกับถูกบีบคอ สุนัขชรากระโจนไปข้างหน้าเห่าใส่เงาร่างนั้นไม่หยุด ไฟฉายกระพริบทีจนแสงแทบดับ ทุกสายตาจ้องสิ่งที่ค่อยๆคลานออกมาอย่างเชื่องช้า เสียงก้าวเท้ากระแทกพื้นดังหนักและชื้นเหมือนเนื้อเปียก ตำรวจคนหนึ่งชี้ปืนไปที่เงาร่างแล้วออกคำสั่งให้หยุด แต่เสียงที่ได้กลับเป็นเสียงกระซิบแผ่วๆตอบกลับมา อากาศรอบลานวัดเริ่มหมุนเป็นวงเหมือนพายุ เศษธูปและใบโพลอยขึ้นกลางอากาศราวกับไร้แรงโน้มถ่วง ทันใดนั้นดวงตาสีแดงสองดวงส่องสว่างขึ้นรุนแรงกว่าเดิม เสียงหัวเราะแปรเปลี่ยนเป็นเสียงกรีดร้องแหลมสูง พื้นใต้รูปปั้นแตกออกเผยให้เห็นช่องลึกสีดำสนิท แรงลมดูดรุนแรงพัดเข้าหาคนที่ยืนอยู่ใกล้โพรง ผู้คนที่อยู่ใกล้โพรงเริ่มถูกแรงลมดึงให้เสียหลัก เสียงกรีดร้องดังปะปนกับเสียงสวดของพระภิกษุ ตำรวจพยายามยึดราวเหล็กใกล้ๆเพื่อไม่ให้ตัวเองลอยเข้าไป สุนัขชราจิกกรงเล็บลงบนพื้นดินดวงตาไม่ละจากเงาร่างในโพรง กลิ่นเหม็นเน่ากลายเป็นกลิ่นควันไฟร้อนแรง อากาศสั่นคลอนราวกับอยู่ใกล้เปลวไฟขนาดใหญ่ พื้นดินเริ่มแตกร้าวเป็นเส้นยาววิ่งไปทั่วลานวัด เสียงระฆังวัดดังขึ้นเองโดยไม่มีใครแตะต้อง เงาร่างคล้ายคนนั้นค่อยๆยืดตัวสูงขึ้น แขนยาวเหยียดถึงพื้นมือแหลมกรีดเป็นรอยบนปูน เสียงหัวใจของตำรวจเต้นแรงจนได้ยินชัดเจนในความเงียบ พระภิกษุรูปหนึ่งล้มหมดสติทันทีเมื่อสบตากับมัน แสงแดงจากดวงตาคู่นั้นสว่างจนแสบตา ลมหายใจร้อนจัดพ่นออกมาพร้อมเสียงขู่ต่ำ เสียงนกกาที่เคยร้องอยู่บนกิ่งไม้เงียบลงทันที บรรยากาศทั่วลานวัดเงียบงันเหมือนถูกดูดเสียงทั้งหมดออกไป สุนัขชราก้าวไปข้างหน้าอีกก้าวร่างสั่นแต่ไม่ถอย เสียงเห่าก้องกังวานก้องไปทั่วลาน ตำรวจคนหนึ่งหยิบพระเครื่องขึ้นมาจับแน่น เงาร่างนั้นหยุดขยับแล้วเอียงศีรษะเหมือนฟังบางอย่าง ช่องลึกสีดำใต้รูปปั้นเริ่มขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เศษปูนที่เหลือลอยขึ้นกลางอากาศหมุนเป็นวง กลิ่นควันไฟเปลี่ยนเป็นกลิ่นดินเปียกและสนิม อุณหภูมิรอบลานลดต่ำจนลมหายใจกลายเป็นไอสีขาว เสียงแผ่วบางแต่คมกริบดังขึ้นในหัวของผู้คน เป็นเสียงเรียกชื่อทีละคนราวกับรู้จักพวกเขามานาน ตำรวจพยายามปิดหูแต่เสียงนั้นยังแทรกเข้ามา สุนัขชราหอนอีกครั้งเสียงยาวและแตกพร่าเหมือนเสียงมนุษย์ ทันใดนั้นเงาร่างนั้นก้าวออกมาจากโพรงเต็มตัว แสงแดงดับลงเหลือเพียงความมืดลึกและเสียงลมหายใจ มือแหลมทั้งสองข้างยกขึ้นเหมือนเชื้อเชิญ พื้นลานวัดสั่นแรงจนพระประตูวัดสั่นตาม พื้นลานวัดแตกร้าวเป็นรอยกว้างเหมือนปากสัตว์ยักย้าย ฝุ่นละอองลอยคลุ้งในอากาศจนแทบมองไม่เห็น เสียงสวดของพระภิกษุแปรเป็นเสียงสั่นเครือไม่เป็นถ้อยคำ สุนัขชรากระโจนไปข้างหน้าพร้อมเห่าเสียงต่ำลึก เงาร่างนั้นโน้มตัวลงใกล้พื้นจนเห็นโครงหน้า ผิวหนังขรุขระคล้ายหินผสมเนื้อคน กลิ่นสนิมเหล็กผสมกลิ่นเลือดเก่าโชยแรงขึ้น ดวงตาสีแดงกลับมาสว่างวาบเหมือนเพลิง ตำรวจคนหนึ่งยิงปืนขึ้นฟ้าเพื่อหยุดสถานการณ์ เสียงดังสะท้อนก้องไปทั่ววัดแต่เงาร่างนั้นไม่ขยับ มันยืนนิ่งก่อนจะเอียงคอมองทุกคนทีละคน เสียงหัวเราะต่ำลึกดังขึ้นอีกครั้งเหมือนก้องจากใต้ดิน พื้นดินรอบโพรงยุบตัวลงเป็นหลุมลึก เศษปูนและใบโพหมุนวนตกลงไปในความมืด อากาศร้อนจัดและเย็นจัดปนกันเหมือนมีพายุสองฤดู ลมหายใจของทุกคนแปรเป็นเสียงหอบกระชั้น สุนัขชราขนลุกชันตลอดตัวหางตกแต่ยังยืนขวางอยู่ ตาของมันเปลี่ยนเป็นสีขาวขุ่นเหมือนถูกสะกด พระภิกษุรูปหนึ่งตะโกนเรียกชื่อสุนัขพร้อมทำท่าสวด แต่เสียงสวดนั้นกลับกลายเป็นเสียงก้องสะท้อนในอากาศ เงาร่างนั้นยกมือแหลมขึ้นสูง แสงสีดำประตูออกมาจากช่องว่างในอากาศเหมือนหมอกหนา พื้นลานวัดเริ่มหมุนวนรอบจุดที่มันยืนอยู่ เสียงคลืดคลาดของกระดูกดังออกมาจากใต้ดิน ทันใดนั้นแสงสว่างสีทองเล็กๆปรากฏขึ้นตรงกลางลาน เป็นเหมือนเส้นแสงที่เลื้อยออกมาจากเศษพระพุทธรูปที่แตก สายตาของทุกคนหันไปมองโดยไม่ได้นัดหมาย ลมหายใจถูกดึงออกจากอกเหมือนถูกบังคับให้หยุดหายใจ แสงทองนั้นเริ่มเคลื่อนเข้าไปใกล้เงาร่างช้าๆ กลิ่นธูปที่ดับไปนานกลับมาลอยหอมแรงขึ้น เสียงระฆังวัดดังขึ้นเองอีกครั้งแต่คราวนี้ทุ้มลึกและยาว สุนัขชราหันหน้ามองแสงทองแล้วส่งเสียงครางต่ำเหมือนรับรู้บางอย่าง แสงทองค่อยๆส่องล้อมเงาร่างดำมืดนั้นจนเกิดวงแสงรอบตัว ผิวหนังสีคล้ำเริ่มแตกร้าวออกเผยให้เห็นลวดลายประหลาด เสียงแตกดังเปาะแปะเหมือนเปลือกไม้ถูกฉีกออกทีละชั้น ดวงตาสีแดงคู่นั้นสั่นไหวราวกับหวาดกลัว สุนัขชรานั่งลงตรงกลางลานดวงตาเป็นประกายสีทองจางๆ หูตั้งขึ้นเหมือนฟังเสียงจากที่ไกลเกินมนุษย์จะได้ยิน พระภิกษุที่ยังยืนอยู่ต่างจับพระเครื่องแน่นด้วยมือสั่น ลมแรงรอบลานวัดเริ่มหยุดนิ่งอย่างฉับพลัน เงาร่างนั้นชะงักแล้วกรีดร้องเสียงสูงแหลมจนพื้นสั่น เศษปูนและฝุ่นปลิวกระจายไปทุกทิศทาง แสงทองแทรกเข้าตามรอยแตกของผิวมันลึกขึ้นเรื่อยๆเหมือนบางสิ่งกำลังถูกบังคับให้ออกมาจากร่าง ทันใดนั้นกลิ่นธูปหอมแรงกลายเป็นกลิ่นดินเปียกหลังฝน อากาศรอบๆเย็นลงจนทุกคนเห็นลมหายใจตัวเอง เสียงนกกาที่หายไปกลับดังขึ้นมาอีกครั้งแต่แหลมสูงผิดปกติ ตำรวจคนหนึ่งพยายามขยับถอยแต่ขาขยับไม่ได้ สุนัขชราลุกขึ้นอีกครั้งเดินเข้าหาเงาร่างช้าๆดวงตาสีทองจ้องตรงไปไม่วอกแวก มันเห่าเสียงเดียวสั้นๆแต่ดังสะท้อนรอบวัดเหมือนฟ้าผ่า เงาร่างนั้นทรุดลงกับพื้นมือยาวแหลมข่วนพื้นจนเกิดรอยลึก แสงทองสว่างขึ้นจนแสบตาส่องให้เห็นโครงกระดูกเก่าแก่ใต้ดิน เป็นโครงที่ถูกมัดด้วยผ้าขาดขาดและสัญลักษณ์ประหลาด เสียงกรีดร้องของเงาร่างกลายเป็นเสียงครางต่ำและขาดห้วง พื้นดินใต้รูปปั้นสั่นแรงขึ้นอีกครั้งเหมือนจะเปิดเผยสิ่งที่ถูกซ่อน พระภิกษุรูปหนึ่งตะโกนเรียกให้ทุกคนถอยออกไป แต่แรงบางอย่างเหมือนดูดทุกคนให้ยืนอยู่กับที่ ลมหายใจหนักและตึงจนหน้าอกเจ็บ สุนัขชราหยุดตรงขอบโพรงแล้วเงยหน้ามองท้องฟ้า แสงทองจากเศษพระพุทธรูปขยายเป็นลำใหญ่พุ่งขึ้นสูง เมฆเหนือวัดหมุนวนจนเกิดช่องว่างกลางท้องฟ้า เสียงกลองใหญ่ดังขึ้นจากในโบสถ์ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ เงาร่างนั้นพยายามจะหนีแต่ร่างเริ่มสลายเป็นฝุ่นดำต่อหน้าทุกคน ฝุ่นดำฟุ้งกระจายขึ้นสูงเหนือศีรษะทุกคน กลิ่นสนิมและกลิ่นดินหายไปเหลือเพียงกลิ่นหอมของดอกไม้ในลานวัด สายลมอุ่นพัดผ่านเหมือนตัดขาดบรรยากาศอึมครึมทั้งหมด พระภิกษุหลายรูปทรุดลงนั่งหลับตาสวดมนต์ด้วยเสียงแผ่ว สุนัขชรายืนอยู่กลางลานร่างสั่นเล็กน้อยแต่ยังไม่ล้ม แสงทองที่ล้อมรอบตัวมันค่อยๆซึมหายไปกับอากาศ ดวงตาสีทองกลับมาเป็นสีน้ำตาลหม่นเหมือนเดิม มันหันไปมองเศษพระพุทธรูปที่แตกแล้วเห่าครั้งสุดท้าย ตำรวจหลายคนค่อยๆฟื้นจากอาการแข็งทื่อ บางคนหายใจหอบเหมือนเพิ่งถูกดึงออกจากน้ำลึก ใบหน้าทุกคนซีดขาวเหงื่อไหลตามขมับ เสียงนกกลับมาร้องปกติบนกิ่งไม้ โพรงใต้รูปปั้นยังคงเปิดกว้างแต่ตอนนี้เงียบสนิท พื้นดินรอบโพรงมีรอยสัญลักษณ์แปลกตาเหมือนจารึกเก่าแก่ เศษผ้าที่พันโครงกระดูกขยับเล็กน้อยราวกับลมพัด พระภิกษุรูปหนึ่งค่อยๆเอื้อมมือไปแตะเศษผ้านั้นด้วยความระแวง ทันใดนั้นเสียงลมหายใจยาวลึกดังขึ้นมาจากใต้ดิน พื้นลานวัดสั่นเบาเหมือนมีบางสิ่งยังไม่จากไป แสงทองที่ลอยอยู่เหนือเศษพระพุทธรูปกระพริบถี่ สุนัขชราหันขวับไปยังโพรงทันทีหูตั้งและฟันขบแน่น ตำรวจพยายามถอยห่างอีกครั้งแต่ขารู้สึกหนักเหมือนถูกถ่วง พระภิกษุหยุดสวดแล้วลืมตาขึ้นสีหน้าตกใจอย่างเห็นได้ชัด ลมร้อนจัดพัดผ่านลานวัดแทรกเข้ามาแทนที่ลมเย็น เศษธูปที่ดับไปแล้วกลับลุกไหม้อีกครั้งโดยไม่มีใครจุด ดวงตาของสุนัขชรากลับเป็นสีทองอีกครั้งในพริบตา มันก้าวเข้าใกล้โพรงราวกับเตรียมปะทะ เสียงคำรามต่ำดังขึ้นใต้ดินเหมือนสัตว์ยักษ์ย้ายกำลังเคลื่อนไหว พื้นรอบๆโครงกระดูกเริ่มยุบตัวลงอีกครั้งอย่างช้าๆแสงสีเงินทอดลงไปลึกจนไม่เห็นจุดสิ้นสุด อากาศรอบลานเงียบสนิทจนได้ยินเสียงหัวใจเต้นของทุกคน พระภิกษุหลายรูปมองตากันด้วยความงุนงงและหวาดหวั่น ตำรวจจับไฟฉายแน่นแต่มือยังสั่นไม่หยุด สุนัขชราหายใจแรงเป็นจังหวะสั้นถี่ ดวงตาสีทองจ้องตามแสงสีเงินเหมือนมองเห็นเส้นทางบางอย่าง ขนตามหลังของมันตั้งขึ้นจนสุดเหมือนพร้อมกระโจน เสียงลมหายใจลึกๆดังมาจากโพรงอีกครั้งคราวนี้ชัดกว่าเดิม เศษพระพุทธรูปหมุนวนรอบขอบโพรงเหมือนวงแหวน แสงสีเงินกระพริบเป็นจังหวะคล้ายหัวใจเต้น กลิ่นธูปและกลิ่นดินเปียกผสมกันเป็นกลิ่นเดียวแปลกประหลาด ลมเย็นจัดพัดผ่านจนผู้คนตัวสั่น ทันใดนั้นพื้นใต้สุนัขชราเปล่งแสงสีทองสว่างวาบ เส้นลายประหลาดโผล่ขึ้นบนพื้นเหมือนอักษรโบราณ แสงเหล่านั้นเล่ไปตามรอยแตกเชื่อมถึงโพรง เสียงก้องลึกจากใต้ดินดังขึ้นคล้ายคำพูดภาษาที่ไม่มีใครเข้าใจ พระภิกษุรูปหนึ่งทรุดลงกราบโดยไม่รู้ตัว ตำรวจมองหน้ากันแต่พูดไม่ออก แสงสีเงินในโพรงเริ่มดึงเศษพระพุทธรูปลงไปทีละชิ้น เศษผ้าพันโครงกระดูกที่ไม่เป็นเปลวสีฟ้าก็ถูกดูดหายไปพร้อมกัน สุนัขชราก้าวลงไปในแสงนั้นช้าๆร่างของมันสะท้อนเป็นเงาซ้อนหลายชั้นเหมือนน้ำ ดวงตาสีทองยังคงสว่างจ้าไม่เปลี่ยน เสียงคำรามต่ำลึกดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้อยู่ทั้งเหนือพื้นและใต้ดิน โพรงเริ่มสั่นแรงขึ้นเหมือนพื้นทั้งลานจะยุบตัว ฝุ่นควันลอยฟุ้งแต่แสงสีเงินยังคงส่องลงไปไม่หยุด พระภิกษุยกมือปิดหน้าเสียงสวดหลุดเป็นตอนๆ ตำรวจบางคนถอยหลังชนกันแต่สายตายังจับจ้องภาพเบื้องหน้า ทันใดนั้นแสงสีเงินแยกเป็นสองสายโอบล้อมร่างสุนัข ลมแรงหอบขึ้นพัดเศษใบโพธิ์ปลิวเป็นเกลียว เสียงก้องโบราณดังขึ้นอีกครั้งแต่คราวนี้สูงแหลมเหมือนกรีด พื้นรอบลานวัดกระเพื่อมคล้ายผิวน้ำที่กำลังเดือด พื้นรอบลานวัดยกตัวขึ้นเล็กน้อยเหมือนถูกผลักจากใต้ดิน เสียงดังครืดคราดก้องไปทั่วทุกทิศ พระภิกษุหลายรูปรีบจับราวเสาใกล้ตัวเพื่อประคองไม่ให้ล้ม ตำรวจหายใจหอบเหมือนถูกดึงพลังออกจากร่าง สุนัขชรายังคงยืนอยู่กลางแสงสีเงิน ดวงตาสีทองสว่างขึ้นจนแทบมองไม่ได้ ขนตามหลังของมันพลิ้วตามแรงลมที่หมุนวน ร่างของมันเริ่มโปร่งใสเหมือนภาพเงาในน้ำ เศษพระพุทธรูปทั้งหมดแตกเป็นฝุ่นละเอียดแล้วลอยขึ้นเหนือหัว แสงสีเงินดูดเอาฝุ่นนั้นไปหมุนเป็นเกลียว กลิ่นควันธูปกลายเป็นกลิ่นหวานปนคาวในอากาศ เสียงกระซิบแปลกประหลาดดังขึ้นในหูของทุกคนพร้อมกัน โพรงใต้ลานสั่นรุนแรงขึ้นเหมือนสิ่งมีชีวิตดิ้น พื้นแตกเป็นรอยใหญ่ขยายออกจนเห็นโครงสร้างเก่าแก่ข้างใต้ รอยจารึกโบราณเรืองแสงเหมือนมีไฟอยู่ข้างใน ลมเย็นพัดออกมาจากโพรงแรงขึ้นเรื่อยๆทันใดนั้นเส้นแสงสีเงินที่โอบร่างสุนัขเปลี่ยนเป็นสีทองเข้ม เสียงคำรามต่ำกลายเป็นเสียงใสกังวานเหมือนระฆัง พื้นใต้สุนัขชราปรากฏสัญลักษณ์รูปวงกลมซ้อนหลายชั้น เศษใบโพปลิวลงไปในโพรงแล้วหายไปทันที พระภิกษุรูปหนึ่งตะโกนเรียกให้คนหนีออกไปจากลาน แต่ทุกคนเหมือนถูกตรึงไว้ที่เดิมขยับไม่ได้ สายตาทุกคู่จ้องแสงสีทองที่ค่อยๆขยายใหญ่ โพรงใต้ดินเริ่มเผยให้เห็นบันไดหินลึกลงไป เสียงหัวใจของทุกคนเต้นแรงและถี่ มือเย็นจนเหงื่อซึมเหมือนถูกดึงเข้าสู่ความมืด สุนัขชราหันมามองผู้คนครั้งหนึ่งก่อนกลับไปจ้องโพรง ร่างของมันเริ่มก้าวลงไปบนบันไดหินที่เพิ่งเผยตัวขึ้นมา สุนัขชรายืนอยู่ริมทางเดินที่เปิดออกใหม่ แสงสีทองรอบตัวค่อยๆจางลงเหมือนเทียนใกล้ดับ ดวงตาสีทองของมันหันกลับมามองพระภิกษุและตำรวจเป็นครั้งสุดท้าย ภายในแววตานั้นมีทั้งความเศร้าและความสงบ มันก้าวเข้าสู่ทางเดินหินอย่างมั่นคง ทุกย่างก้าวที่เดินไปทำให้แสงสีทองหายไปทีละน้อย หมอกสีเทาค่อยๆปิดทางเดินตามหลังราวกับปิดประตู เสียงจากใต้ดินเงียบลงจนเหลือเพียงเสียงลมหายใจของทุกคน ผนังห้องโถงกลับคืนเป็นหินเรียบเหมือนเดิม แอ่งน้ำสีดำหายไปเหลือเพียงพื้นหินเย็น เสาหินและภาพแกะสลักกลับกลายเป็นรูปเดิม กลิ่นธูปจางหายเหลือเพียงกลิ่นดินเก่าแก่ พระภิกษุยกมือขึ้นพนมและสวดมนต์เสียงเบา ตำรวจค่อยๆลุกขึ้นจากความตกตะลึง ไม่มีใครพูดอะไรแต่สายตาทุกคู่ยังคงจับจ้องไปที่พื้นว่าง ลานวัดกลับคืนสู่ความเงียบเหมือนไม่เคยเกิดเรื่องใดขึ้น เพียงใบโพธิ์ที่ตกเกลื่อนพื้นยังคงสั่นไหวในลม ท้องฟ้าสีเทาเหนือวัดเปิดออกให้แสงอ่อนส่องลงมา บรรยากาศกลับเป็นสงบแต่แฝงด้วยความลี้ลับที่ไม่อาจลืม และไม่มีใครพบสุนัขชราอีกเลยในวันนั้น แต่ทุกคนจำได้ถึงแววตาสีทองของมัน และเสียงประตูใต้ดินที่ปิดลงอย่างช้าๆ กลายเป็นเรื่องเล่าที่ไม่มีวันหายไปจากวัดแห่งนี้ เรื่องเล่าของสุนัขชรากับรูปปั้นพระพุทธรูปที่พังลง และความจริงอันน่าสะพรึงที่ซ่อนอยู่ภายในตลอดกาล บันไดหินทอดลงไปในความมืดลึกจนไม่เห็นจุดสิ้นสุด แสงสีทองที่ล้อมรอบตัวสุนัขชรากลายเป็นริ้วแสงเล็กๆส่องตามรอยขั้นบันได อากาศเย็นจัดลอยขึ้นมาจากด้านล่างเหมือนลมหายใจของสิ่งที่นอนอยู่ใต้ดิน พระภิกษุและตำรวจมองลงไปด้วยสายตาตื่นตะลึง เสียงก้องจากใต้ดินดังเป็นจังหวะเหมือนหัวใจเต้น พื้นดินรอบลานยังคงสั่นแต่กลับเป็นจังหวะสม่ำเสมอราวกับเชื้อเชิญ กลิ่นเกลือและสนิมลอยขึ้นมาปะปนกับกลิ่นหอมของธูปที่ยังลุกไหม้ เศษฝุ่นและใบโพหมุนวนตามลงไปในโพรงอย่างเงียบงัน สุนัขชราเดินลงบันไดหินทีละก้าวร่างกายโปร่งใสขึ้นเรื่อยๆดวงตาสีทองจ้องตรงไปข้างหน้าราวกับเห็นปลายทาง เสียงหัวใจเต้นของทุกคนที่ยืนอยู่บนลานดังประสานกันเหมือนกลอง พระภิกษุสองรูปเริ่มสวดมนต์อีกครั้งเสียงสวดเบาแต่ต่อเนื่อง ทันใดนั้นกำแพงหินด้านในโพรงสว่างขึ้นเป็นเส้นลาย ลวดลายเหล่านั้นประกอบเป็นภาพคนยืนเรียงกันถือวัตถุแปลกตา แสงสีทองจากตัวสุนัขฉายสะท้อนลงบนภาพจนลายขยับเหมือนมีชีวิต เสียงคลื่นน้ำกระทบหินดังขึ้นลึกๆทั้งที่ไม่มีน้ำอยู่ตรงนั้น ตำรวจพยายามขยับตัวแต่ร่างยังแข็งเหมือนถูกกด มือสั่นและเหงื่อเย็นไหลเต็มแผ่นหลัง พระภิกษุรูปหนึ่งร้องบอกให้ทุกคนปิดตาแต่ไม่มีใครทำได้ สายตาทุกคู่ถูกตรึงอยู่กับบันไดหินและร่างของสุนัข สุนัขชราหยุดอยู่กลางขั้นบันไดหันหน้าขึ้นมองผู้คนข้างบนอีกครั้ง มันส่งเสียงหอนยาวต่ำที่สะท้อนก้องขึ้นมาจากความมืด เสียงนั้นทำให้ใบโพธิ์บนต้นใหญ่ร่วงลงมาราวฝน แสงสีทองที่คลุมร่างมันส่องสว่างขึ้นเป็นลำพุ่งลึกลงไปในช่องใต้ดิน ทันใดนั้นพื้นลานวัดสั่นแรงเหมือนหัวใจเต้นครั้งใหญ่ บันไดหินส่องแสงจ้าจนแทบมองไม่เห็น กลิ่นอากาศเปลี่ยนจากเย็นจัดเป็นร้อนระอุในพริบตา เสียงจากใต้ดินดังขึ้นชัดเจนเหมือนเสียงประตูใหญ่กำลังเปิดออก